How have you been ก็คือใช้ have นะ เพราะว่าเป็นประธานพหูพจน์ก็คือ you we they แต่เราจะใช้ has ก็ต่อเมื่อเป็น he she it นะจะไม่เคยได้ยินนะที่เขาถามว่า how has he been หรือว่า how has she been ส่วนใหญ่จะได้ยินประโยคคำถามนี้ก็คือ how have you been how have you been เราจะออกเสียง how have you been เราไม่ได้ออกเสียง how have you been ตัว been เนี่ยก็คือเราจะเขาจะบอกว่าเพื่อนสามีแนะนำนะคะว่าให้ออกเสียงซอฟต์ๆก็คือไม่ต้องเน้นตรงที่ been มาก ก็คือ how have you been ซึ่งแปลว่าเป็นยังไงบ้างแค่มีความหมายคล้ายๆกับ how are you แต่จะต่างกันเล็กน้อยก็คือตรงที่ช่วงเวลาช่วงเวลาของ how have you been เนี่ยคือจากอดีต สมมุติว่าเจอกันเมื่อเดือนที่ผ่านมา แล้วต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือใช้ how have you been อาจจะไม่ต้องเป็นหนึ่งเดือนก็ได้ หรือหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ หรือว่าสองสามปี อะไรประมาณนี้ก็ได้ ถาม how have you been ซึ่งจะต่างจาก how are you ก็คือ how are you เนี่ยเราใช้ถามทุกวัน ข้อสังเกตจันกับสามี เราจะไม่เคยถามว่า how have you been honey คือเราเจอกันทุกวัน หรือว่าถามเพื่อนเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกัน ซึ่งอยู่ติดกันเนี่ย เราเจอกันทุกวัน จันก็ไม่ถามเขานะคะว่า how have you been จันจะใช้ถามว่า how are you แทน ก็คือ how are you Tom how are you today แต่ถ้าสมมุติว่า จันไม่เคยเจอเขาสักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนที่ผ่านมา จันก็ถามว่า Tom how have you been ไม่ได้เจอหน้ากันสักสองสามอาทิตย์ หรือว่าหนึ่งเดือน เขาอาจจะไปวันหยุดยาวอะไรประมาณนี้ ก็คือจันก็จะถามว่า how have you been ซึ่ง how have you been เนี่ยก็คือจะไม่ใช้ถาม เวลาที่เพิ่งเจอกันเมื่อวาน หรือว่าใช้ถามกันทุกวัน อันนี้เป็นข้อสังเกตนะ คือไม่ต้องใช้ how have you been เราจะตอบยังไงล่ะ how have you been ใช่ไหมเราถามเป็น แต่ทีนี้จันเคยเป็นนะ จันถามเป็นแต่จันตอบไม่เป็น ตอนตอนมาอเมริกาใหม่ๆ ก็คืองงกับคำถามนี้เหมือนกัน เฮ้ย มันใช่ยังไงวะ อะไรประมาณนี้ก็คือฉันเคยแต่ได้ยินว่า how are you แล้วทีนี้ how have you been นานมากเลยเขาบอกกว่าจะเข้าใจประโยคนี้คือมันเข้าใจนะ หลังๆเนี่ยคือเข้าใจ how have you been เนี่ย มันเข้าใจว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่านานๆทีมาเจอกันอะแล้วแล้วทีนี้ก็ถามว่า how have you been นานๆเจอทีอ่าอ่าเพื่อนร่วมงานต่างแผนกนานๆเจอกันทีอ่ะเราก็จะถามว่า how have you been นะ แต่ถ้าเจอกันทุกวันเนี่ยก็จะถามว่า how are you how are you แทน วิธีตอบของ how have you been ก็คือเอ่อ great fantastic great excellent fantastic not bad แล้วตอบแบบยาวล่ะ จะตอบยังไง ตอบตอบแบบยาวนี้ง่ายมากค่ะ แล้วขอให้เข้าใจว่ารูปประโยคที่ตอบแบบยาวก็คือ I have been แล้วตามด้วย verb ing นะคะ อย่างเช่น I have been working working ก็คือทำงานนะ I have been working a lot ก็คือฉันทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ฉันทำงานตลอดเลย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอ่ะ ก็คือฉันยุ่งตลอดเลย Great I have been working a lot. Excellent I have been study Great I have been studying English a lot ก็คือฉันเรียนภาษาอังกฤษ อย่างหนัก แล้วก็ยุ่งตลอดเลยอ่ะผ่านมา พอเข้าใจเนาะว่า how have you been เราใช้กันยังไง ลองเอาไปใช้กันดูนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่